สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างอ๊อดช่างประจำบ้าน วันนี้มีเพื่อนข้างร้าน เครื่องปั่นเสีย ก็เลย มันไม่น่าจะเสียนะ ก็เลยอาสา มาลองแกะดูว่าจะซ่อมได้ไหม เครื่องปั่น ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เพื่อนข้างร้าน ปั่นแต่พวกพริกพวกอะไรพวกนี้มันไม่น่าจะเสียง่าย เป็นเถ้าแก่ ร้านส้มตำ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูก่อน เผื่อเสียบแล้วติด ไม่ติด ไม่ติดก็ถอดดู เดี๋ยววันนี้ลองมาถอดเครื่องปั่นดู ถือว่าเป็น ของเล่นชิ้นใหม่ เพราะเครื่องนี้ไม่เคยถอด มันจะถอดยากนะเนี่ย ถ้าของที่เคยถอดมันจะถอดง่าย ถ้าของไม่เคยถอดเลยเนี่ย โอกาสถอดและเสียหายมีสูง เห็นไหม เห็นอยู่นะ โอ้โหสนิมบานเลย ถ้าแกะออกมาแล้ว ซ่อมไม่ได้ก็ อย่าโกรธกัน เครื่องปั่นระบบเครื่องปั่นนี่มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะ มีแต่มอเตอร์ถ้ามอเตอร์เสียก็คือต้องซื้อมอเตอร์ใหม่ก็เหมือนซื้อเครื่องใหม่ แต่ถ้าผมสันนิษฐาน น่า เครื่องปั่นใช้มาหลายปี โอกาสที่จะเสียแล้วไม่ได้ใช้งานหนัก น่าจะเป็นถ่านหมดมากกว่า กับสายไฟขาด เพราะสายไฟเวลาเราม้วนเก็บ มันก็จะ มุดไปมุดมานี่ดูสภาพข้างใน สุดยอดเลย พวกอะไรที่ กินอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่ดูแล้วสภาพข้างในก็ยังดี ไม่น่าจะมีอะไรเสียเลยนะเนี่ย ลอง ยกมาดูว่า ถ่านหมดไหม มันไม่ได้ใช้งานหนักแต่สภาพ หนักมากไม่มีการบำรุงรักษา เดี๋ยวผมลองถอดถ่านมาดู ถ้าถ่านหมดเดี๋ยว ต้องไปดูอะไรกันว่ามีไหม ถ้าอะไรไม่มีก็ ไม่รู้จะซ่อมยังไงต้องไปหาซื้อถ่านมา มันมือมาก เนี่ยในเครื่องปั่นผลไม้เนี่ยมีแค่นี้เองไม่มีอะไรเลย แต่สภาพมอเตอร์ พวกสายไฟอะไรอ่ะใหม่ แต่ คราบน้ำมันคราบอะไรเนี่ยคราบพริกที่ปั่นลงมาเนี่ย มันเลยทำให้เก่า ตัวนี้ไม่มีตัวตัด ทำไมก็ไม่เลย ถ่าน ยังเยอะอยู่นะ ถ่านยังเยอะอยู่ ไม่น่าจะเป็นถ่านนะเนี่ย ถ้าอาการอย่างเงี้ย ถ้าถ่านน้อยอ่ะโอกาสเป็นถ่านสูง แต่นี่ถอดมาถ่านยังเยอะอยู่ ใส่ข้างนี้คืนกัน จะว่าไม่ เพราะโดนน้ำ ก็เป็นไปได้นะ เวลาปั่น น้ำพริกน้ำอะไรมันลงไป ทำให้วงจรไอ้ของมอเตอร์มันช็อต เดี๋ยวนะลองถอดถ่ายอีกฝั่งนึงมาดูก่อน แต่มันจริงๆ ของใหม่แต่ดูสภาพเก่า อันนี้คือขาดการ ดูแลบำรุงรักษา ถ้าถอดถ่านอันนี้มาปกติก็ เดี๋ยวค่อยไปไล่สายไฟเอา ไม่ปกติครับ ฝั่งนี้ไม่ปกติ ถอดออกมาเลยตัวนี้ อุ้ย ถ่านฝั่งนี้ไม่ปกติ ไม่ เดี๋ยวผมลองไปดูอะไรกัน มีหรือเปล่า ผมเอาอะไรผมมา เอาถ่านมา ไม่รู้นะ ว่าถ่านมันเหลือน้อยมันจะโอเคไหม ก็ทดลองดู ปึ๊บเดี๋ยวผมใส่คืนไป เอาน็อตผม ใส่ไม่ได้ <laughs> ลองดูกัน ผมใส่กันเนี่ยมันมาก เดี๋ยว ถ้าซ่อมได้ จะเรียกส้มตำสักถาดหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้ก็ได้ทดลองทำดู โอเค อันนี้เราก็ ใส่ถ่านไปละ ประกอบคืนไป ประกอบคืนไป ยังไม่ต้อง ประกอบแบบว่า สมบูรณ์เท่าไหร่ ลองเสียบปลั๊กได้เลย แต่ยังไม่ได้ไข แน่น ยังไม่ทำอะไรเลยติดละ แปลว่า safety นี่ก็ เสีย safety มีแต่ใช้ไม่ได้ สรุป ถ่านหมด นี่ ถ่าน ค่าจ้างส้มตำหนึ่งถาด มาอุดหนุนได้นะครับร้านส้มตำ ตำไส้แตก พ่อค้ารูปหล่อใจดี ตัว safety มันสวิตช์คงน่าจะเสียแล้วแหละ โอเค ผมก็ประกอบคืน เหมือนเดิม มาอุดหนุนอ่ะร้านส้มตำไส้แตก ติดอยู่กับร้านผมเนี่ยร้านสตรอเบอรี่โยเกิร์ต อยู่ฝั่งพระพรหมนะครับ ช่วงนี้มีคนละครึ่งใช้คนละครึ่งได้ร้านผมก็ใช้ได้ กินส้มตำเผ็ดแล้วก็ มากินสตรอเบอรี่โยเกิร์ตกัน แก้เผ็ด อันนี้มันแปรงถ่านมันหมดมันก็เลยไม่ติด สปริงค้างละ พอเราใส่เสร็จแล้วลองเสียบอีกทีนึง ไม่ใช่ประกอบเสร็จแล้ว เสียบไม่ติด ยุ่งเลย นั่นว่าแล้ว มันต้องมีอะไรแน่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไปเขย่า safety เดี๋ยวลอง safety กัน เผื่อ เมื่อกี้ไปขยับ safety เดี๋ยวจะฉีดน้ำมันให้ safety ก็ได้ทำงาน นึกว่าเครื่องไม่ติด เดี๋ยวฉีดน้ำยาให้ safety ก็ได้ทำงานปกติ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์หน่อย ในช่อง YouTube ช่างอ๊อดช่างประจำบ้าน แล้วอย่าลืมแวะมากินร้านสตรอเบอรี่โยเกิร์ตด้วยครับ อยู่ติดกับร้านส้มตำไส้แตกฝั่งพระพรหมตลาดสายใต้ใหม่ วันนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ